เนเงินออกมาโพสต์ถึงเจนนี่ ต้องบอกเลยปีนี้เป็นปีที่หนักจริงๆสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ที่เจอสารพัดเรื่องราวเข้ามาในชีวิต จนทำให้ช่วงหนึ่งเสียหลัก ถูกแคนเซิลงานและโดนต่อว่าอย่างหนัก แต่เพราะความอดทนและลุกขึ้นมาสู้ต่อ จึงทำให้วันนี้นักร้องสาวกลับมารุ่งในวงการได้อีกครั้ง ล่าสุดสาวเจนนี่ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กรัชนกสุวรรณเกต เผยว่าอีก สิบสอง วันจะสิ้นปีแล้ว คงจะเป็นปีที่ปล่อยโฮเยอะที่สุดก็ว่าได้ ขอบคุณทุกเรื่องราว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปีนี้ ขอบคุณตัวเองที่ไม่ว่าจะเจออะไร ยังสามารถยิ้มได้และพาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ ปิดท้ายด้วยแฮชแท็กว่าเชื่อเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอ ไม่นานหลังจากนั้นเนเงินเจตรินก็ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความหวานๆว่า สุขสันต์วันครบรอบ สี่ ปี สาม เดือน ขอบคุณทุกสิ่งที่มีให้กันตลอดมา ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และขอโทษในทุกอย่างที่เนได้ทำผิด ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทะเลาะกันบ้างดีกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วในใจเนก็มีแค่เจนนี่คนเดียวนะ รักนะขอโทษนะครับที่ทำตัวไม่ดีไปบ้าง อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณรัชนกสุวรรณเกต ขอบคุณเจตรินศรีสัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ